การปรากฏตัวของศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann บุคคลที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ชายชราในวัย 83 ปี เดินทางข้ามทวีปจากเยอรมนีมาถึงกรุงเฮก โดยไม่มีหน้าที่ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีค่าตอบแทน และไม่มีคำขอจากรัฐบาลไทย แต่สิ่งที่เขานำมาด้วยคือ หัวใจของนักวิทยาศาสตร์ผู้รักความถูกต้อง และจิตวิญญาณของพยานความจริงที่ยังไม่อาจเงียบได้ ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann เคยยืนอยู่หน้าบัลลังก์ศาลโลกในปี 2505 ขณะอายุเพียง 32 ปี เพื่ออธิบายหลักฐานจากการสำรวจภูมิประเทศ ณ บริเวณปราสาทพระวิหาร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทย เขาใช้เทคนิคการวัดเชิงภาพถ่าย และหลักการทางวิชาการยืนยันว่า สันปันน้ำอยู่ที่ขอบหน้าผา และถ้าใช้สันปันน้ำเป็นเกณฑ์ ปราสาทต้องอยู่ในเขตแดนของไทย เขาไม่ได้รู้จักไทยมาก่อน ไม่มีสายสัมพันธ์ใดกับผลประโยชน์ของรัฐ แต่เขายืนหยัดในความจริง และพูดในสิ่งที่คนไทยจำนวนมากไม่มีโอกาสได้พูด 50 ปีผ่านไป เขากลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะพยาน แต่ในฐานะชายคนหนึ่งที่ยังห่วงใยแผ่นดิน ที่เขาเคยเหยียบเพื่อหาความจริง เขานั่งฟังคำแถลงของฝ่ายไทยด้วยความตั้งใจ ตรงเข้าไปพูดคุยกับที่ปรึกษากฎหมายของไทยและกล่าวว่า คุณทำได้ดี เขายังไปพบเพื่อนเก่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องเขตแดน เพราะเขารู้ว่าประเด็นที่เขาเคยต่อสู้ ยังไม่ถูกแก้ให้ถูกต้องในสายตาของโลก เขายืนยันอีกครั้งว่าแผนที่1 ต่อ 200,000 ของฝรั่งเศสมีข้อผิดพลาด ลำห้วยที่ถูกระบุว่าเป็นแม่น้ำไม่ใช่ความจริง และแนวเขตแดนที่ลากไว้บนแผนที่นั้นไม่ได้เกิดจากการสำรวจจริง เมื่อถูกถามว่าแผนที่ผิด เพราะฝรั่งเศสตั้งใจหรือไม่ เขาตอบอย่างซื่อตรงว่า ผมไม่แน่ใจ แต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาไม่ได้สำรวจจริง และเขายืนยันว่า หากศาลตัดสินโดยยึดสันปันน้ำ ปราสาทจะอยู่กับไทย คำพูดที่ปาดลึกยิ่งกว่าหลักฐานใดในโลก เพราะเป็นคำยืนยันจากผู้ชายที่เคยยืนอยู่ในศาลโลกมาแล้ว และยังกลับมาในวัยชราเพื่อยืนยันเช่นเดิม บทสัมภาษณ์ The Nation บางช่วงหนึ่งระบุว่า ผมใช้เวลาหลายวันในการปรากฏตัวที่ศาลเพื่อเล่าถึงสิ่งที่เราทำและอธิบายประเด็นสำคัญ เขากล่าว ก่อนการพิจารณาคดีในปี พ.ศ. 2505 Ackermann ไม่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทย เขาทำงานที่สถาบันภาพถ่ายทางอากาศระหว่างประเทศ ภายใต้การอำนวยการของศาสตราจารย์วิลเลียมเชอร์เมอร์ฮอร์นซึ่งดำรงตำแหน่งคณบดีศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติเพื่อการสำรวจทางอากาศด้วย คณะผู้แทนไทยได้เข้าพบเชอร์เมอร์ฮอร์นและมอบภาพถ่ายทางอากาศของพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหารให้แก่ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann ปัญหาคือภาพถ่ายทางอากาศนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นอะไรมากกว่าที่ภูมิประเทศที่เป็นป่าและภูเขา ไม่ได้ให้ภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งของแนวเขตแบ่งแดนที่ใช้ในสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม พ.ศ. 2004 เพื่อกำหนดเขตแดนระหว่างอาณาจักร เชอร์เมอร์ฮอนจึงมอบภาพถ่ายดังกล่าวให้แก่ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann โดยส่งเขาไปสำรวจพื้นที่ชายแดนใกล้ปราสาทพระวิหาร ลุ่มน้ำคือพื้นที่บนพื้นดิน ซึ่งมักเป็นสันเขาหรือพื้นที่ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งน้ำฝนจะไหลลงสู่ระบบแม่น้ำหรือแหล่งน้ำ ลุ่มน้ำเหล่านี้มักจะแยกแอ่งน้ำสองแห่งหรือมากกว่าออกจากกัน
ทีมเจ้าหน้าที่ 15 นาย รวมถึงเจ้าหน้าที่จากกรมแผนที่มหาทานด้วย 2 นาย ได้ขึ้นรถไฟไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่จะถูกนำตัวโดยเฮลิคอปเตอร์ไปที่วัด ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann กล่าวว่าเขาเสียใจที่ทราบมาแล้วว่าเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่ถูกส่งไปรับเขาจากอุบลราชธานีประสบอุบัติเหตุตกทำให้นักบินเสียชีวิต ทีมงานใช้เวลา 2 สัปดาห์ตั้งแคมป์ที่วัด ตอนนั้นวัดยังเป็นที่รู้จักไม่มากนะตอนที่เราไป ผมแทบไม่เคยเห็นใครมาเยี่ยมเลย ผมเดินไปที่นั่นทุกวัน เห็นแต่ซากปรักหักพังและต้นไม้ปกคลุมวัด วัดเป็นซากปรักหักพังอย่างแน่นอน ผมคิดว่าไม่มีใครยกเว้นนักโบราณคดีที่รู้เรื่องนี้ ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่น เขากล่าว จากการสำรวจ Ackermann พบว่าแหล่งน้ำที่ใช้กำหนดแนวเขตแดนนั้นตั้งอยู่ที่ขอบหน้าผา ซึ่งมีวิหารตั้งอยู่ด้านบน จากวัดมีลำธารน้ำไหลลงตรงนั้น และผมพิสูจน์ได้ว่าน้ำไม่ได้ไหลไปทางทิศเหนือ แต่ไหลไปในทิศทางตรงกันข้าม ซึ่งสนับสนุนการใช้แหล่งน้ำเพื่อทำเขตแดน และผมยืนยันได้ และถ้าการโต้แย้งนั้นอ้างอิงตามประเด็นสำคัญ วัดคงจะอยู่ข้างเทียไทย แผนที่ดังเรกมาตรา1ต่อ2แสนที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นในปีพ.ศ. 2501 แสดงเส้นแบ่งเขตที่ไม่สอดคล้องกับพื้นที่ลุ่มน้ำ ผมไม่แน่ใจว่าฝรั่งเศสตั้งใจทำหรือเปล่า ผมคิดว่าพวกเขาไม่ได้สำรวจพื้นที่ลุ่มน้ำหรอก พวกเขาแค่ขีดเส้นไว้เฉยๆ การสำรวจเกิดขึ้นในปี 2504 ซึ่งนานกว่า 50 ปีหลังจากที่แผนที่ฝรั่งเศสถูกวาดขึ้น เป็นไปได้ว่าภูมิประเทศอาจเปลี่ยนแปลงไปจากภัยธรรมชาติ แต่แผ่นดินแผ่นนี้ก็ยังคงมั่นคงอยู่ ไม่มีแผ่นดินไหวรุนแรง ไม่มีภูเขาไฟระเบิด และไม่มีดินถล่มในครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา แผนที่ฝรั่งเศสแสดงให้เห็นแม่น้ำไหลผ่านกัมพูชา ผลักดันเส้นแบ่งเขตแดนไปทางทิศเหนือของปราสาท Ackermann กล่าวว่าแผนที่นี้ไม่ถูกต้อง ลำธารไม่ใช่แม่น้ำ มันเป็นลำธารเล็กๆ มันไหลใต้พันตรอมปะ และลุ่มน้ำไหลลงสู่หน้าผาไม่ใช่ไปทางอื่น แผนที่แหล่งต้นน้ำและเส้นแบ่งเขตแดนนั้นเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ในการพิจารณาคดีเมื่อ 50 ปีก่อน ก่อนที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ จะมีคำพิพากษาในปี 2505 ว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่บนดินแดนที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา ส่วนหนึ่งของคำพิพากษานั้น ไทยได้รับคำสั่งให้ถอนกำลังทหารออกจากปราสาทพระวิหาร และบริเวณใกล้เคียง นั่นเป็นเรื่องยาว แต่สุดท้ายเมื่อศาลบอกว่า โอเค ประเด็นสำคัญไม่สำคัญต่อไปแล้วศาลก็ตัดสินตามเหตุผลนี้ แต่ผมมองว่านี่เป็นความผิดพลาด ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann กล่าวต่อ The Nation ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann อาจไม่ได้รับเกียรติยศจากรัฐไทย แต่ศาสตราจารย์ Friedrich E. Ackermann คือคนที่ควรได้รับคำขอบคุณจากประชาชนไทย ขอบคุณที่ท่านไม่ลืมเรา ขอบคุณที่ท่านใช้ทุกโอกาสที่มี เพื่อปกป้องความจริง และขอบคุณที่แม้ได้ถือสัญชาติไทย ท่านกลับเป็นผู้หนึ่งที่ยืนหยัดเพื่อปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินไทยได้งดงามกว่าผู้นำไทยบางคน ที่เคยเดินเข้าไปในศาลเดียวกันนั้น แต่เลือกที่จะนิ่งเฉยต่อความจริงที่ท่านพิสูจน์ไปด้วยหัวใจ เราจะไม่ลืม และเราจะบอกโลกถึงสิ่งที่ท่านทำเพื่อให้ความจริงที่ท่านได้พิสูจน์ไว้ในแผ่นดินนี้ ได้มีที่ยืนอีกครั้งในประวัติศาสตร์